นิกกี้ถึงขั้นอึ้งหลังเห็นยอดเงินในบัญชีเอวาทายาทหมื่นล้าน มีคอนเทนต์ออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันอยู่บ่อยครั้ง สำหรับนิกกี้ณฉัตรกับเอวาปวรวรรณทายาทธุรกิจหมื่นล้านล่าสุดนิกกี้ได้ออกมาโพสต์คลิปลง ติ๊กต็อก เอวาหมื่นล้านมีเงินในบัญชีกี่บาท เอวาได้เปิดแอปธนาคารในโทรศัพท์ให้นิกกี้ดูนิกกี้เห็นแล้วยังร้องโอ้โห เพราะเงินในบัญชีทั้งหมดของเอวามีอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อยสิบหกบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิ แต่บัตรเครดิตรูดได้ไม่จำกัด เพื่อบอสนิกกี้น้องเอวาทำได้ เอวามีหลายบัญชี ทายาทหมื่นล้านไม่มีแค่บัญชีเดียวหรอก เงินให้ใช้ต่อวันหรือเปล่าครับ แบบว่าตังกินขนมวันละ สามพัน บาท แค่นี้ก็ยังเยอะกว่าเราอยู่นะ